บุระพารสามิ่พระพุทธคุณังบุระพารสามิ่พระธรรมมตังบุระพารสามิ่พระสังฆานังทุกขโรกขภัยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโศสัพพโรคสัพพภัยสัพากร้อเสนียจันไร วิวันใจยสัมพะัะนังสัมภาภังภวันตุมิรักขันตุ สุรักขันตุอากเนวราษมิงพระบุญทักุนังอากเนวราษมิงพระธรรมมตังอากเนวราษมิงพระสังขานังทุกขโรขับพยังวิวันชัยเยสาพะทุสาพะโสสาพะโรสสาพะภัยสาสะกร้อ เสนียจันไรวิวันชัยเยสัมาทนานังสัมปะาลพาาังพวันตูมีรักขันตูสุรักขันตูทักษินราสมิงพระพุทธกุณังทักษินราสมิงพระธรรมมีตังทักษินราสามิง พระสังคานังทุกขโรคาพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโโสสัพพโรคสัพภัยสัพพครอเสนียดจันไรวิวันใจเยสัมพะทนงสัมพะลาภังพวันตุมีรักขันตุ สุรักันตุหรดีรสามิพระพุทธกุณงหรดีรสามิพระธรรมมีตังหรดีรสามิพระสังฆานังทุกขโรกภัยยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพคร้อสเนียดจันไร วิวันชัยยิสัมพะทนาสัมพะราภังพวันตูมีรักขันตุสุรักขันตุปัญจิมประสามิพระ,ะปุทธกุณาปัญจิมประสามิงพระธรรมเมตังปัญจิมประสามิง พระสังฆานังทุกขโรขพัยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เนียดจันไรวิวันชัยเยสัมพัานังสัมพาลาภังภะวนตูมี พระคันตตสุรัคันตตพายัพราสามิพระพุทธกุณังพายัพราสามิงพระธรรมมีตังพายัพราสามิงพระสังฆานังทุกขโรคาพยัง วิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโโกสัพพโรคสัพพะภัยสัพพะ,ะคร้อสเนยจันฉรายวิวันชัยเยสัมภะทะังสัมภะลาหังภวันตูมรักคันตู สุรักขันตูดองราสามิพระภุณทะกุนังอุดองรัศามิงพระธรรมมีตังอุดองรัสามิงพระสังมานังทุกขโรคขากายังวิวันชัยเยสาปะทุสสะปะโศกสะปะโพพรคสะปะภัยสสะปะร้อเสนียะทันไร วิวันใัย,ยิสัมพะนางสัมภะลาภังภวันตูมีรักขันตุสุรักขันตต